สวัสดีครับ วันที่ 2 ตุลาคม 2567 นะครับ ก็วันนี้คุยกันหลังเกม ระหว่างทีมของน้องยูฟ่านะครับ Aramare ยามากาตะ เจอกับทีมของพ่อใหญ่ IBK Altos นะครับ เดี๋ยวขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งเช็คระบบเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหล 1 2 3 ฮัลโหล test ขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่ง <coughs> โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเกมที่เรียกได้ว่าทาง Aramare นะฮะก็มีการทดสอบเกมนะทดลองระบบนะครับ ก็เราจะได้เห็นว่าตั้งแต่เซตที่ 1 เซตที่ 2 ก็ใช้ผู้เล่นเหมือนกับครั้งก่อนนะฮะก็เอาผู้เล่นต่างชาติลงนะฮะแล้วก็พอมาเซตที่ 3 นี่เปลี่ยนเอาเฉพาะญี่ปุ่นลงไปสู้นะครับ ก็ได้มาเซต1ก็เดี๋ยวโจขออนุญาตดูข้อมูลนิดหนึ่งนะครับว่าคะแนนมาหรือยังเลยเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าวันนี้รายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะโอเคขออนุญาตแชร์ข้อมูลเลยนะครับก็ของ Aramare ก็ได้เล่นเป็นคู่แรก 2 ครั้งนะฮะซึ่งเป็นเวลาทำงานคนดูก็จะน้อยนิดหนึ่งถ้าคู่ที่2นี่มันจะเท่ากับประมาณ 1 ทุ่มเนาะหลังเลิกงานแล้วคนดูก็จะค่อนข้างเยอะนะครับเรามาดูเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโพลเนาะลุงโจไม่แน่ใจนะ ปกติถ้าเป็นลีกเนี่ยเขาจะเป็นจำนวนผู้ชมนะว่า ใครเข้าชมนั่งอยู่ฝั่งไหนอะไรประมาณนี้นี่น่าจะเป็นโพล IBK 60,000 ส่วน Aramare 22,000 นะครับ ผล หลังจากจบสิ้นการแข่งขันไปแล้วผลสรุปนะครับ Aramare กับ IBK นะครับเซตที่ 1 23 25 18 25 25 22 15-25 แพ้ไป 1-3 เซตนะครับ โอเซตแรกนี่เรียกได้ว่าสูสีนะครับเกมแบบสนุกเลยนะฮะเพราะว่าแต้มตั้งแต่เซตแรกเนี่ย มันก็แบบบี้กัน เราก็จะได้เห็นตั้งแต่ต้นเซตเลยนะครับจะได้เห็น 3-3 4-4 อะไรประมาณนี้ 5-5 ไล่ไปเรื่อย จน Aramare มาขึ้นแซงตอนทำเอาครั้งแรกนะครับ 8-5 นะครับ Aramare นำถึง3แต้ม ลงมาสู้กันต่อนะครับก็ เรียกได้ว่าในช่วงต้นๆก็เป็นการสู้กันระหว่างผู้เล่นต่างชาติเนาะ ของ ข้อสังเกตนะวันนี้ผู้เล่นต่างชาติของ Aramare คือบิเซนโก้นี่ก็เป็นชาวยูเครนนะฮะสูง182 192ส่วน IBK นี่ก็เป็นวิกตอเรียนี่ก็เป็น opposite ก็ยูเครนเหมือนกันฮะสูงกว่านะ193นะครับ ก็สู้กัน ก็ยูฟ่าเล่นในเซตแรกก็เล่นไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับ ก็เห็นตั้งแต่ต้นเกมมีเสิร์ฟออกนะฮะแล้วก็มาช่วงกลางๆเกมก็ ยูฟ่าขึ้นตี3เมตรก็โดนแถบเน็ตอะไรประมาณนี้นะฮะ พอมาถึง time out ครั้งที่2ปรากฏว่า IBK ขึ้นนำ16-15 time out ครั้งแรกนี่เป็น Aramare นำนะฮะ8-5 ลงมาสู้กันต่อนะครับก็สกอร์ก็ยังคู่คี่สูสีนะ เสมอกัน 16-16 17-17 แล้วก็ IBK เริ่มหนีห่างไปขึ้น20ก่อนนะเป็น20-17 แล้วก็ไล่ไปเป็น21-18 22-18 ยูฟ่าเปลี่ยนจากการตบมาเป็นหยอดหยอดลงไปก็ได้มาแต้มเป็น19-22แล้วก็ขึ้น20-22แล้วก็ได้มาอีกแต้มหนึ่งก็เป็น21-22เบียดมาเหลือ1คะแนน IBK ก็ขอเวลานอกทันทีในเซตแรกนะครับ เสร็จแล้วก็ ลงมาสู้กันต่อ จน IBK ขึ้นไปจนถึง 24-22 ก็แปลกใจนะพ่อใหญ่ คือ เป็น set point แล้วขอเวลานอกอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับตั้งสติว่าจะต้องเอาให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ชนะไปได้ในที่สุดเซตแรกนะฮะ25-23 นะครับ นี่คือเซตแรกนะฮะ ขอดูภาพรวมมาหรือยัง เนี่ย line up เซตแรกนะจะมียูฟ่าอยู่นะครับ ดนพร แล้วก็เซตที่2ก็ยังมีนะฮะดนพรนะเป็น line up อยู่นะครับอยู่ จุดเดิมเลยพอมาเซตที่3ปุ๊บเขาเปลี่ยนนะเอาผู้เล่นญี่ปุ่นหมดเลย ทั้งดนพรทั้งบิเซนโก้ไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็เซตที่4 line up ก็เหมือนกันแต่ว่าโอ้โหเจอเขาแก้เกมได้ปุ๊บเขาก็เอาดนพรกับ บิเซนโก้เข้าไปในช่วง ประมาณสัก ต้นเกมเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดของ line up นะครับ ส่วน skill อะไรต่างๆมาแล้ว skill ต่างๆมาแล้วนะครับ เซตที่2เนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่าเสียดายมากเลยนะครับเซตที่2นี่ โอ้ เรียกได้ว่าช่วงต้นเกมก็ยังดูคู่คี่สูสีนะฮะ แล้วก็ ทำเอา ครั้งแรกนี่ Aramare นำนะฮะ8-7แล้วพอลงมาสู้กันต่อนี่ โอ้โหเรียกได้ว่า Aramare แบบ ทำแต้มแบบนำมาจนถึง 13-9 14-11 นำทั้ง3ลูก4ลูกนะ แต่ไปเจอ วิกตอเรียของ IBK นะครับเสิร์ฟ ace ติดกัน2ลูกเลยนะฮะ แต้มก็ไล่มาเป็น 12-14 แล้วก็ 13-14 Aramare ขอเวลานอกนะฮะในเซตที่2ลงมาสู้กันต่อวิกตอเรียก็ตบลงไป โอ้โหเป็น 14-14 วิกตอเรียทำแต้ม3คะแนนติดเลยนะครับ แล้วก็มิงกี้นะฮะมิงกี้ก็คือกัปตันทีม IBK ก็คือกวางมินยองนะ ลงมาหยอดก็ขึ้นนำเป็น 15-14 แล้วก็ Aramare ก็ไปยืนผิดตำแหน่ง กลายเป็นเสียแต้มฟรีๆไปนะเป็น IBK นำ 16-14 ใน time out ครั้งที่2ก็เรียกได้ว่าโอ้โหนำมาอยู่ดีๆอยู่ ทาง IBK ได้คะแนน5แต้มรวดเลยนะครับ แล้วก็เซตนี้ก็แพ้ไป 25-18 พอมาเซตที่3ปุ๊บ Aramare ก็เลย ต้องการความเหนียวนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้เจอ5ลูกติดคราวนี้ไม่เอาผู้เล่นต่างชาติลงเลยเอาญี่ปุ่นเพราะว่าคงซ้อมกันมานานนะ ก็ได้ผลนะก็เรียกได้ว่า เซตนี้ก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ 25-22 โดยเฉพาะยิ่งในช่วงท้ายๆนะ ก็เอาคืนเหมือนกันนะครับหมายเลข13นานะสิงห์อีซ้ายนะ เสิร์ฟ ace ติดกัน2ลูกเลยนะฮะ24 22และ25 22ก็เอาคืนนะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนกลางเซตที่2นี่ทาง วิกตอเรียในเสิร์ฟ ace ติดกัน2ลูกนะครับ ก็ยังไม่จบนะพอมาเซตที่4นี่ วิกตอเรียก็เอาคืนเหมือนกันฮะ ต้นๆเลยนะฮะเสิร์ฟ ace ติดกัน2ลูกอีกโอ้โหวันนี้เรียกได้ว่า นะฮะคะแนนที่เราเห็น บนหน้าจอเนี่ยนะเสิร์ฟ ace เนี่ยโอ้โหทางเป็นวิกตอเรียเนี่ยเยอะเลยนะครับ แล้วก็เซตที่4ก็ หลังจาก เอายูฟ่าลงมาแล้วเอาเบเซนโกลงมาแล้วก็ไม่สามารถต้านทานได้โมเมนตัมมันกลับไปอยู่ที่ทาง IBK และชนะเยอะด้วยนะครับเพราะว่า ยุคนะ ยุคเนี่ยตอนแรก น้องยุคโซยองเนี่ยตอนแรกเนี่ยเสิร์ฟเสียนะตั้งแต่ต้นเกมลุงโจน นับดูเสิร์ฟเสียไปตั้ง3ลูก มาช่วงท้ายเนี่ยโอ้โหตีแบบทำแต้มดีวันดีคืนนะ แล้วก็ ชนะไปนะครับยุคเล่นได้ดีในช่วงท้ายเกมแต่ว่าทาง วิกตอเรียเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงท้ายของเซตที่4มีพลาดนะฮะ เห็นเธอก็แบบเสียดายอะไรหลายลูกก็กลายเป็นยุคเล่นดีขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็ชนะไป 25-15 นะครับ เรามาดูภาพรวมนะคะแนนนะครับ total score 4 เซตนะ IBK 97 Aramare 81% ในการ attack success rate เปอร์เซ็นต์ในการสำเร็จในการโจมตีเนี่ยโอ้สูงมากเลยนะครับ IBK 39% ส่วน Aramare วันนี้ drop นะ 29% โอ้โหถือว่า วันนี้เปอร์เซ็นต์ในการโจมตีน้อยมากนะครับ คือ โจมตีแล้วก็ คือตีไม่คมนะ ก็อย่างว่านะฝีมือแบบประสบการณ์อะไรต่างๆเพราะว่าส่วนใหญ่ Aramare ก็จะเป็นเด็กๆที่เพิ่ง ขึ้นมาและอย่าง Aramare ก็เป็นทีมที่ เพิ่งขึ้นมาอยู่ในดิวิชั่นลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเดิมแกเล่นอยู่ในดิวิชั่น2อะไรประมาณนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์สู้ไม่ได้นะครับแล้วก็การโจมตีเกือบทุกทักษะเลยเท่าที่ดูตะคุ่มตะคุ่มแบบนี้นะครับ Attack เนี่ย IBK ได้57แต้ม Aramare 49การบล็อกก็สู้ไม่ได้นะฮะ IBK บล็อก5 Aramare บล็อก2ก็แพ้ไปตรงนี้3แต้ม แพ้เยอะๆก็ไอ้ตรงนี้อีกนะครับการเสิร์ฟ ace เนี่ย IBK เสิร์ฟ ace ไป8 8นี่เป็นของไอ้ผู้เล่นต่างชาติวิกตอเรียไม่ต่ำกว่า4ลูกนะฮะ ส่วนของ Aramare ที่เสิร์ฟ ace ที่2ลูกนี่คือ2ลูกใน เซตที่3อ่ะที่ชนะไปอ่ะนานะนะสิงห์อีซ้ายอ่ะ ที่แต้ม24 22 25 22นั่นแหละ เนี่ย คือมีเสิร์ฟ ace แค่ตรงนั้นนะฮะในเซตที่3ในช่วงท้ายนะครับแล้วก็ชนะไปด้วยการเสิร์ฟ ace ในช่วงท้ายด้วยนะฮะในเซตที่3ก็มีเสิร์ฟ ace แค่2ลูก ส่วนของ IBK เราเห็นเสิร์ฟ ace มีทุกเซตเลยนะฮะมิงกี้ก็มีเสิร์ฟ ace นะครับ ส่วน opponent error นะความผิดพลาดก็ใกล้เคียงฮะ28-26 ก็ผิดพลาดกันก็เรียกได้ว่าพอกันเลย ส่วนการขุด Aramare 101นะครับ ส่วน IBK 93 การรับ Aramare 33 IBK 23 ส่วนการเซตวันนี้ IBK เซต success สำเร็จมากกว่านะครับ 55 นะครับ ส่วน Aramare 46 สำหรับ Key Player เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ วันนี้ผู้เล่นต่างชาติ ยูเครนเหมือนกันนะ ต่างกันลิบลับเลย วิกตอเรียทำไป 33 แต้ม แต่บิเซนโก้ทำไปแค่ 7 ก็เลยต้อง คือวันนี้เธอเล่นไม่ออกนะครับ ก็เลยต้องแบบมี drop ไปอยู่เซตหนึ่งก็ไม่ให้ลงเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้โอ้โหไอ้วิกตอเรียนี่แบบ โอ้เป็นอะไรที่วันนี้แบบตีแบบนะ นี่แค่เล่น 4 เซตไม่ถึง 5 เซตนะ ตบเอาตบเอานะ 33-7 โอ้โห เป็นแบบสกอร์นี่แบบ ห่างกันเยอะนะครับ ส่วนการเสิร์ฟเหมือนกันนะเสิร์ฟ ace เล่นกัน 4 เซต ก็เดี๋ยวนะ4เซตแล้วก็ 1.5 คูณ 4 วิธีคำนวณนะครับ อันนี้มันเป็นต่อเซตเนาะ 1.5 คูณ 4 ก็ได้ 6 แต่เราเห็นเสิร์ฟ ace ติดกัน 2 ลูกใน 2 ครั้ง ที่ลุงโจเห็นนะเป็น 4 วันนี้เธอเสิร์ฟ ace ถึง 6 ลูกเลยนะครับสำหรับวิกตอเรียนะครับ ส่วนชอยจองมินวันนี้บล็อก 4 คูณ .75 วันนี้บล็อกไป 3 โดนพรบล็อกได้ 1 ใช่ไหมโดนพร ก็เอา .33 คูณ 4แล้วบล็อกได้ 1 มันปัดเศษนะครับ ส่วนการ defense ก็ ของญี่ปุ่นนะฮะก็เนื่องจากว่าวันนี้โอ้โหโดนบุกโดนบี้นะฮะก็เป็นคูโดะ ทำได้ดีกว่านะทั้งการรับนะ receive แต่ว่าพูดถึงวันนี้จุดเปลี่ยนก็คือการตบทำแต้มและก็การเสิร์ฟ ace ของวิกตอเรียนะฮะ เรามาดูคะแนนของ แต่ละคน Aramare วันนี้ drop มีผู้เล่นทำคะแนนเกิน 10 มีคนเดียวคืออิโตะ middle block นะฮะ ส่วนผู้เล่นต่างชาติ ทำไปแค่ 7 เองบิเซนโก้ปกติผู้เล่นต่างชาติซึ่งเป็น opposite บีหลังไม่ต้องเป็นเน้นเรื่องเกมรับเนี่ย แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นนานะ ลงไปแทนเนี่ยนานะยังทำได้เยอะกว่านานะเล่นน้อยกว่านะนานะทำไปทั้ง 8 แต้มนะครับ อิโตะวันนี้ 13 แต้มเปอร์เซ็นต์สูงนะฮะ 54.2% ขุด 1.25 1.25 คูณ 4 ก็ประมาณเท่าไหร่ 6 หรือเปล่า 1.25 เดี๋ยวนะลองจิ้มให้ดูนะครับ ไม่รู้มันขึ้นจอไหม เอา 5 1.25 ใช่ไหม คูณ 4 ก็คือ 5 ขุดไป 5 นะครับ นานะทำไป 8 แต้ม 28.6% เสิร์ฟ ace ได้ 2 ลูก เนี่ยนี่คือสิงห์อีซ้ายนะ opposite ที่ลงไปแทนนะฮะนานะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตีแบบว่าเปอร์เซ็นต์สำเร็จก็น้อยไม่ถึง30นะครับส่วนดนพรวันนี้ ไม่ถึง10เพราะว่าดนพรวันนี้หายไปเซตหนึ่งถ้าวันนี้ดนพรอยู่ครบตลอด ก็อาจจะถึง10นะฮะนัดที่แล้วนี่ถึง10นะครับ คราวนี้ได้แค่8แต้มแล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็ drop ลงมาเลยนะ 25.9 เปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า30นี่ก็คือแย่เลยนะฮะ ก็ดนพรก็วันนี้ ฟอร์มก็นะอย่างที่เห็นนะวันนี้ก็เป็นอะไรที่ โดนพักไปเซตหนึ่งเลยพร้อมกับ บิเซนโกเอาง่ายว่า2คนอ่ะ ผู้เล่นต่างชาติอ่ะคนไทยกับยูเครนอ่ะวันนี้ เล่นแล้วก็แบบ ผิดฟอร์มหรือเล่นไม่ออกหรืออะไรยังไงเซตที่3เขาเลยใช้ผู้เล่นญี่ปุ่นหมดเลยตัวเล็กๆทั้งนั้นนะครับ ก็พลิกมาชนะได้นะโดยเฉพาะยิ่งออปสิตนะตัวนานะเนี่ยที่ลงไป แทนไอ้ บิเซนโกในเซตที่4ทำไปตั้ง8แต้มดูดิ นะครับ ส่วนคนอื่นๆก็คนละนิดคนละหน่อยนะฮะเปอร์เซ็นต์วันนี้ไม่ค่อยดีดีที่สุดก็คือ middle block นะครับอิโตะนะฮะที่ทำเป็นนี้13แต้ม ก็เรียกได้ว่า Aramare ก็ วันนี้สู้ครั้งที่แล้วไม่ได้ครั้งที่แล้วยังดูดีกว่านะครับแต่อย่างน้อยสุดวันนี้ก็ได้เซต ได้มา1เซต แต่การได้มา1เซตเซตนั้นไม่มียูฟ่าและก็ไม่มี บิเซนโกนะครับเซตนั้น เป็นผู้เล่นญี่ปุ่นล้วน เรามาดู IBK บ้าง ก็เรียกว่าโอ้โหวิกตอเรียวันนี้ ตบจนอิ่มทำแต้มจนอิ่มไม่ได้ตบอย่างเดียวนะฮะเสิร์ฟ ace ไปตั้งเท่าไหร่8ลูก นะครับ8แต้ม8แต้มที่อยู่ใน33นะเฉพาะการโจมตีเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์วันนี้ 38.6 ครับ ก็เสิร์ฟ ace ไป8นะฮะขุด3คูณ4 3 4 12ขุดไป12ส่วนควางมินยองหรือมิงกี้นะกัปตันทีมนะควางมินยอง วันนี้ทำไป12คะแนน เปอร์เซ็นต์สูงทีเดียวเลยนะครับ 52.4 สูงที่สุดเลยสำหรับมิงกี้ ก็ได้เป็นกัปตันทีม ตัวเล็กนะ ดุดันเสิร์ฟหนักโดดสูงนะฮะสำหรับมิงกี้ มิงกี้ก็เสิร์ฟ ace ได้ด้วยเนี่ย ได้2ลูกเนาะ รับก็ 18.8 มิงกี้วันนี้ก็ครบเครื่องเลยนะฮะมีทั้งเสิร์ฟ ace นะ มีทั้งตบทำแต้มแล้วก็มีเซตให้เพื่อนด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนยุคเนี่ยยุควันนี้โอ้โห มาดีในช่วงท้ายนะ เสิร์ฟเธอเสิร์ฟเสียเสิร์ฟออกไม่ต่ำกว่า3ลูกในช่วงต้นๆมาในช่วงท้ายที่เธอทำแต้มได้นี่โอ้โห วิ่งดีใจนะไปตบมือพ่อใหญ่กัปตันพ่อใหญ่คิมนะ สำหรับยุคซยองนะฮะ เกือบไปแล้ววันนี้ท่านเล่นไม่ดีนี่นัดหน้าได้นั่งพักยาวเลยส่วนชอยจองมินนะนี่ก็เด็กสร้างของชมพู่ก็ เปอร์เซ็นต์ไม่ดีเท่าไหร่ฮะทำ5แต้ม 28.6% ก็วันนี้แบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ที่แจ่มๆที่สุดวันนี้ก็ต้องยกให้เขาเลยฮะวิกตอเรีย ยูเครนฮะ193 opposite 38.6% ส่วนทีมของ Aramare วันนี้ต่างชาติโอ้แบบ เล่นกันไม่ออกฮะเล่นกันแบบถ้าได้คะแนนน้อยเนี่ยได้แค่13อย่างเงี้ยได้แค่8อย่างเงี้ย ยูฟ่าได้8แล้วก็ บิเซนโก้ได้แค่7คิดดูนะครับ บิเซนโก้ยังได้น้อยกว่ายูฟ่าอีกนะ โอ้วันนี้แบบเป็นอะไรแบบแพ้ทาง ของ IBK หรือเปล่ายังไงนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของคะแนนที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวโจเปิดหน้านี้ไว้ทักทายกันก่อนเนาะ วันนี้คนดูก็คงไม่เยอะเท่าไหร่เพราะมันเป็นเวลาทำงาน ส่วน แรงกิ้งล่าสุดนะฮะเดี๋ยว คือตอนนี้ทางยูฟ่านี่แพ้ไปแล้ว2นัด เขาจะเอาแค่อันดับ1อันดับ2เข้าไป เล่นในรอบต่อไปเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต ดูดข้อมูลตรงนี้นิดนึง ข้อมูลสกอร์นะครับ แล้วก็ลำดับ ช่วงนี้ก็ก่อนที่จะมีลีก ก็จะเป็นรายการ ถ้วยนะฮะ เพียบเลย ก็ได้ข่าวว่าออนุมาเขาจะไปเล่นที่ เวียดนามเนาะ แล้วก็น้องเฟิร์นก็เหมือนกันนะรู้สึกจะได้ไปเล่นในช่วงปลายปีน้องเฟิร์นในลีกเขามี2ช่วงนะช่วงต้นปีกับปลายปีน้องเฟิร์นก็จะได้ไปอีก สำหรับเฟิร์นหนูน้อยมหัศจรรย์ เดี๋ยว แชร์หน้าจอนะฮะ สวัสดีคุณสุรชัยนะบอกทีม IBK ชนะทีมยูฟ่าเพราะฝรั่งเบอร์19ตัวทำแต้มรัวๆตัวสูงมาก ใช่วันนี้ทำไปถึง33แต้มเลยนะครับ เสิร์ฟ ace ไปตั้ง8 6แต้มมั้ง6แต้มหรือ8แต้มเมื่อกี้ที่คุณโจดู วันนี้แบบโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวขอแชร์ ตัวสกอร์ ตัว standing นะฮะตัว standing ขึ้นจอหรือยังเอ่ย ตัว standing เดี๋ยวนะมันอยู่อีก จอหนึ่งเดี๋ยวนะ โอเค อันนี้คือคะแนนที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เราทราบกันแล้วนะครับ ก็กลุ่ม B นะครับตอนนี้ก็ เรียกได้ว่า ของ Aramare นะฮะท้ายสุดแพ้นะฮะ ส่วนของเฮืองกุ๊ก คือก็ยังเล่นได้แค่เกมเดียวอยู่ส่วน IBK เล่น2นัด ก็มีชนะ1แพ้1ได้5เสีย4นะครับ สกอร์ตอนนี้ก็ คือเอาง่ายว่าตอนนี้ทางของยูฟ่าเนี่ย หมดสิทธิ์ลุ้นนะฮะ แต่ส่วนของ IBK นะครับ เขามีชนะ แต่ว่าเล่นมากกว่านะฮะ ก็ไปลุ้นระหว่างเฮืองกุ๊กกับไอ้เลสปาร์กเนี่ย แต่ดูแล้ว เข้าไปในรอบลึกๆนี่ เราก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าทางโอ้โห เลสปาร์คของเมกาวาตีกับผู้เล่นแห่งชาติก็ สุดยอดเลยนะเฮืองกุ๊กก็เหมือนกันฮะเฮืองกุ๊กนี่มีผู้เล่นที่สูงเกิน190ถึง3คนเลยนะ ก็ตอนนี้ยังแข่งกันไม่ครบนะเพราะว่าที่เล่นมากกว่าก็จะมี IBK กับ Aramare แต่ Aramare แพ้ไปแล้ว2นัดนะ เราได้มาแค่เซตเดียวนะครับคะแนนยังไม่มี ก็ประมาณนี้ ไหนๆมาดูหน้านี้แล้วก็ โผล่ไปดูกลุ่ม A นิดนึง อันนี้กลุ่ม B นะ กลุ่ม A ก็จะเป็นของน้องสอง ไม่ใช่เดี๋ยว ตรงนี้ อ๋อมันดูไม่ได้ตรงนี้เดี๋ยวนะ โอเคไม่เป็นไรเพราะว่ามันยังเพิ่งเริ่มต้นเกมนะอันดับมันยังนั่นอยู่ส่วนทีมที่จะเข้าไปในรอบ Play Off เนี่ยก็คืออันดับ1อันดับ2แต่ตอนนี้มันก็ยังเพิ่งเริ่มต้นเกมอยู่นะครับเขาจะทำ mark เนี่ย Promotion KOVO Cup Women Play Off เนี่ย ก็ตอนนี้ก็คะแนนนำก็จะเป็น เฮงกุ๊กกับ IBK อันดับ1อันดับ2อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค กลับมา ที่หน้าปกติ ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับพรุ่งนี้นะเราก็มาเชียร์น้องสองนะวิภาวีกันต่อนะครับ โอเคก็เดี๋ยว โจก็ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย